โจทย์ก็คือตอนแรกเนี่ยเราระยะสัญญามันจะมีระยะประมาณ เก้า เดือนได้นะครับ เวลาที่เราใช้ในการก่อสร้างเนี่ยจะใช้เวลาแค่ ห้า เดือนเท่านั้น ฉะนั้นเราก็ต้องพยายามจะหาโจทย์ที่ ทำงานได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็รวดเร็ว ฉะนั้นเราก็ต้องไปคัดเลือกว่าเอออะไรคือตัว รูปแบบของตัว structure ซึ่งก็คือรูปทรงก้นหอย แต่ในขณะเดียวกันเราต้องไปหาเปลือกซึ่งจะมาคุมอยู่บน structure ตัวนี้ซึ่งมันค่อนข้าง challenge มากครับ เพราะว่ามันเป็นรูปทรงที่ไม่ค่อยจะปกติ ฉะนั้นเราต้องไปหาวัสดุที่มีความทนทานเพียงพอที่จะไม่มี defect อะไรเกิดขึ้นในตลอดระยะเวลา สิบ ปีนี้แล้วก็ มีความสวยงามในตัวมันเองด้วยนะครับ เราก็ไปเลือกเป็นตัววัสดุ Colorbond ของ BlueScope เพราะว่าอย่างแรกเลยคือมันประกอบร่างเป็นตัว Spiral Shape ที่เป็นก้นหอยได้ เพราะว่าเราไป customize จาก shape ที่เป็นลักษณะคางหมูเนี่ยครับ แล้วก็ เย็บรวมเข้าด้วยกัน แล้วก็ seam ให้มันติดแน่นไปเลยจากตัวการรีดให้มันแล้วก็พับนะครับ ซึ่งทำให้มันมีการกันฝน ไปได้ยาวนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสีเราค่อนข้างมั่นใจตัว material ของ Colorbond เพราะว่าเราเห็นตัวอย่างที่มีการใช้ค่อนข้างยาวนานมาค่อนข้างเยอะในต่างประเทศด้วยนะครับ อาคารนี้การก่อสร้างจนถึงการสร้างเสร็จเนี่ยค่อนข้างที่เรียกว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าเราสามารถที่จะสร้างอยู่ในเวลาได้ก็คือประมาณ ห้า เดือนเสร็จนะครับ แล้วก็อาคารเนี่ยก็ไม่มีการรั่วซึมหรือว่ามีปัญหาภายหลังเลยนะฮะ แล้วก็ผู้คนที่เข้ามาใช้ในพื้นที่นี้ฮะมาใช้เวลาอยู่กับสวน อยู่กับร้านกาแฟ แล้วก็อยู่กับร้านอาหาร แล้วก็ชื่นชมสวน จะมีกลุ่มลูกค้าที่มีน้องหมามาพามาเดินเล่น หรือพาผู้สูงอายุเนี่ยครับมาเดินเล่น จะเห็นกลุ่มลูกค้าค่อนข้างหลากหลายสำหรับวัสดุ Colorbond เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับประเทศไทยมาก เพราะว่าประเทศไทยมีฝนเยอะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอากาศที่ร้อน อีกอย่างที่น่าสนใจคือมันสามารถที่จะ customize ได้ แล้วก็มีรูปทรงที่หลากหลาย มีทั้ง shape คางหมูทำโค้งได้ทำหลังคาองศาต่ำได้ มันเป็นวัสดุที่ค่อนข้าง challenge แล้วก็นำไปคิดต่อยอดสร้างสรรค์ได้อีกค่อนข้างหลายแบบนะครับ เป็นอีกวัสดุตัวหนึ่งที่ น่าสนใจแล้วก็สถาปนิกไทยน่าจะลองใช้กันครับ